ทรัพยากรป่าไม้ ป่าตามพระราชบัญญัติป่าไม้หมายถึง ที่ดินที่ไม่มีบุคคลใดบุคคลหนึ่งได้มาซึ่งกรรมสิทธิ์ครอบครองตามกฎหมายที่ดิน ป่าไม้หมายถึงบริเวณที่มีต้นไม้หลายชนิดขนาดต่างๆขึ้นอยู่ และกว้างใหญ่พอที่จะมีอิทธิพลต่อสิ่งแวดล้อมในบริเวณนั้น เช่น ความเปลี่ยนแปลงของลมฟ้าอากาศ ความอุดมสมบูรณ์ของดินและน้ำ มีสัตว์ป่าและสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ป่าไม้เป็นทรัพยากรธรรมชาติประเภทที่ใช้แล้วเกิดทดแทนได้ หรือที่เรียกว่า renewable resource มีความสลับซับซ้อน ทั้งในด้านโครงสร้างและหน้าที่การทำงาน ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสรรพชีวิต ทั้งทางตรงและทางอ้อมอย่างอเนกอนันต์ แล้วพวกเราทราบหรือไม่ว่า สถานการณ์ของทรัพยากรป่าไม้ในปัจจุบันเป็นอย่างไร ประเทศไทยมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สามร้อยยี่สิบ ล้านไร่ ซึ่งสังเกตได้ว่า พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่เกษตรกรรมที่ไม่มีป่าไม้ปกคลุม จากรายงานสถิติป่าไม้ของกรมป่าไม้พบว่า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประเทศไทยมีพื้นที่ป่าไม้ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตร หรือคิดเป็นร้อยละ สามสิบสาม ของพื้นที่ประเทศ โดยภาคเหนือยังคงมีพื้นที่ปกคลุมมากที่สุด ส่วนหนึ่งเนื่องมาจากสภาพภูมิประเทศที่เป็นเทือกเขาสูงชัน ทำให้ยากแก่การบุกรุกแผ้วถาง เมื่อเปรียบเทียบกับพื้นที่ราบทางภาคกลาง เมื่อพิจารณาในรายละเอียดพบว่า ภาคเหนือมีพื้นที่ป่าประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน ตารางกิโลเมตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีพื้นที่ป่าประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตร ภาคตะวันออกมีพื้นที่ป่าประมาณ แปดพัน ตารางกิโลเมตร ภาคกลางมีพื้นที่ป่าประมาณ สองหมื่นสองพันสองร้อย ตารางกิโลเมตร ภาคใต้มีพื้นที่ป่าประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย ตารางกิโลเมตร
มันมันคงคงมันคงคงไอ้การขึ้นลงในระดับพันไร่เนี่ยถ้า ในสเกลของประเทศก็มันเกิดขึ้นได้ป่ามันเพิ่มขึ้นแล้วก็โดนทำลายไปบ้างอะไรแบบนี้หรือโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยถ้าเกิดในระดับนี้ก็ถือว่าทรงๆอยู่ อืมไม่ไม่ พออ่านดูแล้วเนี่ยไม่ไม่แน่ใจ เพราะว่าโดยโดยแผนพอเท่าที่ดูมาก็เป็นเรื่อง มันไม่มีแนวทางปฏิบัติที่มองเห็นกลไกในการที่จะทำให้เกิดขึ้นจริงๆได้กับหน่วยงานผู้ปฏิบัติที่ยังเป็นหน่วยงานเดิมๆแล้วมันก็ยากที่จะสำลิดผลแต่การอนุรักษ์ป่าที่มีอยู่ให้คงอยู่เนี่ยน่าจะทำได้ ไม่ไม่ สามตัวนี้ มันเป็นพรบเพื่อจะรักษาป่าที่มีอยู่แล้ว นะฮะที่มีอยู่ประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเอ็ด สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้คงอยู่ไม่ลดลงเนี่ยสามตัวนี้มีผลโดยตรงที่จะรักษาป่าที่คงอยู่ได้แต่ว่าสามตัวนี้จะไม่ไม่มีผลในการเพิ่มพื้นที่ป่าแต่การอนุรักษ์ก็คือการรักษาป่าที่ยังมีอยู่เอาไว้ได้ ตอนนี้ขึ้นอยู่กับนโยบายการปฏิบัติแล้วว่าจะปฏิบัติยังไง จะไปปลดล็อกมันต้องปลดล็อกด้วยกฎหมายอื่นคือกฎหมายการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่าไม้คือป่าสงวนนะ นะฮะจะจะทำยังไง ที่จะให้เปลี่ยนจากพืชเชิงเดี่ยวเป็นป่าเศรษฐกิจถ้าเกิด มีแรงจูงใจกับมีกระบวนการตรงนี้ซึ่งไม่ต้องใช้กฎหมายก็ทำได้เลยก็เพิ่มพื้นที่ได้แน่ๆ คิดว่าในเรื่องของการให้คนอยู่ในป่าอนุรักษ์ได้แล้วก็มีขอบเขตเนี่ยอันเนี้ย สามารถที่จะป้องกันไม่ให้ป่าถูกทำลายได้จริงโดยกลไกทั้งสอง สองเรื่องใหญ่ๆก็คือโดยตัวเจ้าหน้าที่เองก็มีความชัดเจนขึ้นว่าจะไปป้องกันตรงไหนใช่ไหมครับแล้วก็ตัวชาวบ้านเองก็มีความชัดเจนขึ้นก็จะทำให้คนบุกรุกป่ากลายเป็นคนส่วนน้อยไม่ใช่เป็น คนที่อ้างว่าไม่รู้ แล้วก็ตัวเจ้าหน้าที่เองก็อ้างเหมือนกันว่าไม่รู้ด้วยทั้งสองคนเนี่ยการบุกรุกป่าข้ออ้างเดียวคือไม่รู้ว่าแนวเขตอยู่ที่ไหนนะครับดังนั้นเนี่ยก็ตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วแนวเขตนี้คือแนวเขตชุมชนนะไม่ใช่แนวเขตอุทยาน สามสิบปีที่ผ่านมามันมีช่วง ที่ตื่นตัวแต่ไม่เกิดผลอะไรเลย เช่นช่วงที่คุณสืบเสียชีวิตใหม่ๆป่าก็ยังลดลงปีแล้วประมาณล้านไร่หรือล้านกว่าไร่เนี่ยก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ออ พอระดับที่มันผ่านมาจริงๆที่มันดีขึ้นจริงๆเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันผ่านมาหลังยี่สิบปีซึ่งป่าคงโดนทำลายไปจนเกือบจะสุดแล้วอะนะครับเช่นมีที่หนึ่งก็ทำลายไปจนสุดหน้าผาที่เขาไม่ต้องการพื้นที่เกษตรกรรมแล้วนั่นแหละ นะครับก็ก็ค่อยมาสู่เรื่องของการลงตัวว่าเออมันก็รักษาเท่าที่เหลือเอาไว้ได้แล้วก็ค่อยๆเพิ่มพื้นที่ที่พอเพิ่มได้มาได้อีกสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ประเทศไทย ผมคิดว่ามันมันก็สุดแล้วอะเราก็รักษาไว้เท่าที่มันรักษาได้จนจนสุด
เป็นที่ทราบกันดีว่า ในอดีต ประเทศไทยมีพื้นที่ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ และพวกเราทราบหรือไม่ว่า การลดลงของพื้นที่ป่าไม้ในประเทศไทยเกิดจากอะไร การลดลงของพื้นที่ป่าไม้เกิดจากสาเหตุหลายประการ ทั้งจากการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติเอง การเพิ่มจำนวนประชากร และการพัฒนาด้านเศรษฐกิจและสังคมที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ปัจจัยทั้งหมดนี้ล้วนมีความสัมพันธ์กัน พื้นที่ป่าที่ถูกทำลายลงไปนี้ ก่อให้เกิดปัญหาต่างๆตามมาเช่น การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยการทำลายป่าทำให้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ถูกปลดปล่อยสู่บรรยากาศ ทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจก ซึ่งจัดว่าเป็นปัญหาที่สำคัญในระดับโลก นอกจากนี้ หมอกควันที่เกิดจากการเผาป่า ยังมีผลกระทบโดยตรงต่อระบบทางเดินหายใจของมนุษย์ ดังที่ปรากฏเป็นข่าว การเสียพื้นที่ป่ายังส่งผลต่อการเพิ่มอัตราการชะล้างพังทลายของหน้าดิน และเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดน้ำท่วมฉับพลัน หากไม่มีป่าไม้ เมื่อฝนตก น้ำฝนจะไหลบ่าอย่างรวดเร็ว แต่ถ้ามีป่าไม้จะสามารถชะลอความแรงของน้ำไว้ได้ในระดับหนึ่ง และดินก็จะถูกชะล้างน้อยลง นอกจากนี้ ถ้าไม่มีป่าไม้ สัตว์ป่าหลากหลายชนิดย่อมได้รับผลกระทบ สมดุลต่างๆในระบบนิเวศก็จะสูญเสียไป ผลผลิตจากป่าที่มนุษย์จะใช้ประโยชน์ได้ ทั้งทางตรงและทางอ้อมก็จะหมดไปในที่สุด จึงอาจกล่าวได้ว่า ถ้าไร้ป่าก็ไร้ซึ่งอนาคต จากสถานการณ์การลดลงของป่าไม้และผลกระทบดังกล่าวข้างต้น ทำให้มีความจำเป็นอย่างยิ่งในการจัดการทรัพยากรป่าไม้ ทั้งนี้ต้องอาศัยความร่วมมือจากทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และบุคคลทั่วไป เนื่องจากปัญหาทรัพยากรป่าไม้เกิดจากหลายสาเหตุ ซึ่งเกี่ยวพันกันอย่างซับซ้อน ดังนั้น การจัดการทรัพยากรป่าไม้ จึงต้องอาศัยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนเป็นสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การให้หน่วยงานและชุมชนท้องถิ่น ได้มีโอกาสเข้าร่วมในการวางแผนการดูแล จัดการทรัพยากรป่าไม้ และติดตามความเปลี่ยนแปลงในระยะยาว เพื่อสร้างแรงจูงใจและนำไปสู่การจัดการทรัพยากรป่าไม้อย่างยั่งยืน สำหรับแนวทางการจัดการและฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ มีหลายแนวทางตามหลักอนุรักษ์วิทยา ได้แก่ การใช้ประโยชน์ทรัพยากรป่าไม้อย่างยั่งยืน ประกอบด้วยหลากหลายวิธีการ เช่น การปลูกป่าทดแทนต้นไม้ที่มนุษย์ตัดไปใช้ประโยชน์ โดยเฉพาะในพื้นที่ป่าขนาดเล็กตามชุมชนต่างๆ การปลูกสร้างสวนป่า ขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ โดยเป็นการปลูกพันธุ์ไม้มีค่าทางเศรษฐกิจไว้ใช้แทนการตัดจากป่าข้างต้น การจัดตั้งป่าชุมชนที่มีการออกกฎระเบียบต่างๆในการดูแลโดยชุมชนท้องถิ่น ซึ่งป่าชุมชนมีการจัดตั้งเพิ่มมากขึ้นในปัจจุบัน การใช้มาตรการในการประกาศเขตอนุรักษ์ประเภทต่างๆ เช่น อุทยานแห่งชาติ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า สวนพฤกษศาสตร์ สวนรุกขชาติ เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการประกาศพื้นที่สงวนชีวมณฑล หรือ Biosphere Reserve เพื่อประโยชน์ด้านการอนุรักษ์และการศึกษาวิจัย ในทางทฤษฎี พื้นที่อนุรักษ์เหล่านี้มักมีการวางแผนการจัดการ โดยแบ่งพื้นที่เป็นเขตหรือโซนต่างๆ และมีการกำหนดรูปแบบการใช้ประโยชน์ที่แตกต่างกันไป เช่น เป็นพื้นที่หวงห้าม เป็นพื้นที่ที่มีการใช้ประโยชน์ได้บ้าง หรือเป็นพื้นที่ที่อนุญาตให้มีการตั้งถิ่นฐานบ้านเรือน อย่างไรก็ตาม การประกาศเขตอนุรักษ์นี้ จะต้องมีการควบคุมดูแลให้เป็นไปตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด นอกจากนั้น หากมีการใช้พื้นที่อนุรักษ์เป็นสถานพักผ่อนหย่อนใจของคนหมู่มาก จะต้องคำนึงถึงขีดความสามารถในการรองรับนักท่องเที่ยวของพื้นที่แต่ละแห่งด้วย
ป่าอนุรักษ์ในประเทศไทยที่สำคัญมีดังต่อไปนี้ อุทยานแห่งชาติ หมายถึงพื้นที่ธรรมชาติที่ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์ และความหลากหลายทางธรรมชาติ เช่น ภูเขา ท้องทุ่ง เกาะแก่ง ถ้ำ น้ำตก หินผา หุบเหว เป็นต้น อุทยานแห่งชาติจะต้องมีพื้นที่ไม่น้อยกว่า สิบ ตารางกิโลเมตร หรือ หกพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ ในปัจจุบัน ประเทศไทยมีอุทยานแห่งชาติรวม หนึ่งร้อยสิบเก้า แห่ง มีพื้นที่ สามสิบแปดล้านสองแสนไร่ ซึ่งอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของไทยคือ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา อุทยานแห่งชาติอื่นๆ เช่น อุทยานแห่งชาติออบหลวง จังหวัดเชียงใหม่ อุทยานแห่งชาติเขาสก และอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นต้น วนอุทยาน หมายถึงพื้นที่ขนาดเล็กที่อยู่ไม่ห่างไกลจากชุมชนมากนัก ส่วนใหญ่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของคนในท้องถิ่น วนอุทยานแห่งแรกของไทยคือ วนอุทยานน้ำตกกระเปาะ จังหวัดชุมพร สวนพฤกษศาสตร์ เป็นสถานที่รวบรวมพันไม้นานาชนิดทั้งในและนอกประเทศ มีการจัดลำดับหมวดหมู่เพื่อการศึกษาวิจัยและการขยายพันธุ์ มีพันไม้ต่างๆที่สวยงาม มีสถานที่เพาะชำ รวมทั้งจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ไม้ให้แก่ประชาชนที่สนใจ สวนพฤกษศาสตร์แห่งแรกของไทยคือ สวนพฤกษศาสตร์พุแคจังหวัดสระบุรี นอกจากนี้ยังมีสวนพฤกษศาสตร์เขาช่องจังหวัดตรัง สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เป็นต้น สวนรุกขชาติ เป็นสวนที่มีพื้นที่น้อยกว่าสวนพฤกษศาสตร์ เป็นแหล่งรวบรวมพันไม้ท้องถิ่น และไม้ต้นที่มีค่าทางเศรษฐกิจ ซึ่งไม่มีการจัดระบบหมวดหมู่ สร้างขึ้นเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจและการศึกษา ปัจจุบันมี สี่สิบห้า แห่ง เช่น สวนรุกขชาติห้วยแก้วจังหวัดเชียงใหม่ สวนรุกขชาติแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย เป็นต้น เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า หมายถึงพื้นที่ที่กำหนดขึ้นเพื่อการคุ้มครองสัตว์ป่า ให้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าอย่างปลอดภัย เพื่อให้สัตว์ป่าได้ขยายพันธุ์ตามธรรมชาติมากขึ้น เช่น เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางจังหวัดตาก เป็นต้น พื้นที่อนุรักษ์ธรรมชาติ หมายถึงพื้นที่ธรรมชาติ เช่น เกาะ แก่ง ภูเขา ทะเลสาบ ซากดึกดำบรรพ์ที่ควรอนุรักษ์ไว้เพื่อประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและสังคม พื้นที่สงวนชีวาลัย หมายถึงพื้นที่ที่กำหนดขึ้นเพื่อรักษาความหลากหลายทางพันธุกรรมของพืชและสัตว์ เพื่อเป็นแหล่งศึกษาวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์ เช่น ป่าสะแกราช อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา พื้นที่มรดกโลก หมายถึงพื้นที่ที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่มีความเด่นระดับโลก อาจประกอบด้วยวิวัฒนาการทางธรณี วิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มีลักษณะพิเศษเฉพาะตัวที่เป็นเอกลักษณ์ หรือระบบนิเวศที่ประกอบด้วยสัตว์ หรือพืชที่หายาก มีคุณค่าและมีความสำคัญทางชีวภาพ โดยได้รับการประกาศจากยูเนสโก ประเทศไทยมีพื้นที่มรดกโลก ห้า แห่ง โดย สาม แห่งแรกเป็นแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรม ได้แก่ เมืองประวัติศาสตร์สุโขทัย และเมืองบริวาร นครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาและเมืองบริวาร แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง และอีกสองแห่งเป็นแหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติได้แก่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรและห้วยขาแข้ง จังหวัดอุทัยธานี และพื้นที่กลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ ป่าชายเลนอนุรักษ์ หมายถึงป่าชายเลนที่สงวนไว้เพื่อสภาพแวดล้อมและระบบนิเวศ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์พืชและสัตว์น้ำเศรษฐกิจ